นี่นะครับ ภาพ หลังบ้านโหหกหกเกินไปนะ เลยวัน บรรยากาศดีครับเลยว่าจะ มาทำความสะอาดต้นกัญชาจนว่าบ่เห็น ว่าจะมาทำความสะอาดหลังบ้านนะครับ บอกง่ายคือได้เลิกได้ยามนะครับ นี่นะครับผม นี่ บอกตอนนี้ก็มีหยากเลยทำความสะอาดไปน้อยนึงแล้วครับนี่ ขาแค่ มีจุดนี้ กับนี่นะครับ เบิ่งหญ้าบักหลายเลยว่ามันเฮ็ดเป็นเดือน นะครับ ครับ หลังจากมื้อนั้นก็ทำผ่านเป็นอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ ก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วครับ ของดินบ่ได้เอาไปใส่เอาไว้นี่เลยนะครับ ครับผม นี่หม่องที่มันเคยรกๆก็ เมี้ยน เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่ว่าไอ้ <laughs> เมี้ยนโดนหลายจนว่ามัน ขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ